กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับเหนือ จอมซ่านะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม ชื่อเกมอะไรไม่รู้นะครับ แต่มันคล้ายๆ Minecraft อะ น่าจะเป็น Minecraft ของปลอมอะ เพิ่งโหลดมาสดๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะหาอะไรเล่นให้อะ ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันอย่างเพลิดเพลินนะครับ ผมรู้แล้ว เล่นอะไรดีฮะ เล่นการต่อสู้ของสัตว์เนี่ยครับ ผมชอบ ไหนวะ หาไม่เจอ หาไข่ ไม่เจอ อ๋อ นี่ไงครับ แต่ที่รู้ๆเลย อันนี้คือวัวหรือควายก็ไม่รู้นะครับ ผมจำไม่ได้นะครับ Go อ่า ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะสร้างสนามนะครับ ก็สร้างเล็ก เล็กหรือใหญ่ดีนะฮะ ขอคิดกันนะฮะ สร้างเล็กๆดีกว่า ผมจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะ โอ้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 ไม่ไม่ไม่ งั้นเท่านี้นะครับ เราการต่อสู้ ผมแนะนำชื่อด้วยนะครับ คนแรกก็คือ สิงห์คเนชั่นปากชมพูนะครับ คนที่สองก็คือ หมาป่าแห่งอาณาจักรใหญ่ วัวหรือควาย ไม่ได้ฟิตได้ อ้าวหมาป่าได้หนีไปแล้วนะ ตอนนี้ ควายเสร็จนะ อ้าวไปสู้กันซะ ตายละไม่สู้กันซะงั้น จบสงครามแล้วเนี่ย เฮ้ย ไปสู้สิ ไหนขอดูปากชมพูแก นี่นะครับปากชมพู เอาละครับ อ่ะ เฮ้ยทำไมไม่สู้กันวะ ดังนั้นน่ะ เออ อันนี้ผมขอใช้อาวุธนะครับ อ้าว หมาป่าชนะนะครับ แถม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  แล้วผมก็มีของขวัญจะให้หมาป่าด้วยนะครับ เออ หมาป่ากินเนื้อวัวอยู่นะเออเนื้อควายนะ นี่ของขวัญให้นะ อ้าว เอ้ย คู่ต่อไป จอมพลัง ฝีไฟไข่ไร้คิว แทนแทนแทน มา คนที่สอง ชื่อกระจัดแสง เอ้ย กระจัดผิว เบาบาง แทมแรมแท แอม เฮ้ย ไม่ตีกันซะงั้นนะครับ เดี๋ยวเรารอดูกันก่อนนะครับ ว่ามันจะตีกันไหม เราจะดูมันไปสักพัก เอาเอาเอาไม่ เราต้องถ่ายคลิปไปให้ฝนอากาศ ดู ไม่ตีกันซะงั้นนะ อ้าว ผมขอมอบรางวัลให้กับ ควายนะ อ้าว ซ้ำ โอ้ยพอแล้วมั้งไอ้โหด แทงแทงแทง สู้นะยู ยูไม่สู้แล้วยู อ้าว my god เอาอ้าวสู้นะเออ เข้าไปนะครับ โอ้ หมาป่าได้เดสมาเดไปแล้วนะครับ ตื้อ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 ดื้อดื้อ ควิด เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโดนผิดตายนะ เตัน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  ไอ้สอง ลูกพ่อฟังนี้ลูก ดีมากลูก เดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปแป๊บเดียวนะครับไปนะแป๊บเดียว กลับมาอีกแล้วนะครับเอ้าเฮ้ยเฮ้ยระเบิดมาจากไหน ไม่ได้ป่านะเมื่อกี้มันลั่นนะ จะไปทำลางร้ายป่าในเกมกันนะครับ ทำลายล้าง อ่ะ ผมไปไหม ป่าในเกมนะครับไม่ใช่ป่าจริงป่าจริงผมไม่กล้าทำลายล้างหรอกครับ จับ โอ้ โอ้ย เหมือนเรื่องเล่าชายแดนเลยนะครับ ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ